สวัสดีจ้า สวัสดีสบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
ตำส้มตำจ้ะพี่น้องจ้ะ
แกงหน่อไม้
สีสัน ส้มตำแซ่บนัวจ้ะพี่น้องปลาร้าแม่ติ๋วเนาะ แซ่บมากพี่น้องเอ้ย แซ่บจริงๆใครสนใจก็สั่งซื้อกับแม่ติ๋วได้นะจ้าซ่องแม่ติ๋วนะจ๊ะ ขอบคุณพี่แก้วนะคะ ที่สั่งปลาร้ามาให้กินให้น้องเนาะ มาพี่น้องมา แซ่บอะไรจ้ะ กินไปหายไปวัน กว่าสิหามุมกล้องได้ <laughs> มีแต่ปูตัวน้อยๆเนาะพี่น้อง คำแรก
เอาเด้อพี่น้องเด้อ
กินไปหายไปเลย
ครับ
มีโครงไก่ ผักเหลืออยู่กับพี่เบิ้ล ผักบุ้งปลูกเองจ้ะ
มาม่า
จ้าลูก จับมุมกล้องบ่เป็นพี่น้อง มีไม้ก็บ่ได้ใส่พี่น้องเอ้ย เอาแบบนี้เลยเนาะ เพียวๆเลย กินไปหายไปเลย เหือแตกแล้วตอนนี้ ไปประท่านมากินข้าวแรงมาเด้อจ้ะ หมักพริกแบบว่าใส่ สุดยอดสี ขาดขนมจีนจ้ะ ทำอะไรลูก
มัม ป๊า
เจ้ากินน้ำมั้ง กินน้ำทำไมลูก อ่ะ ระวังติดคอเด้อ <coughs> ไปต่อ เพชรพี่น้องหายเป็นวัดเลย เป็นวัดอยู่เนาะ โล่งเลย โล่งไปเลย กินข้าว แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้เหลือเมื่อคืน สดก่อน คำใหญ่ๆ
ผักกาดปลูกเอง
สู้ๆ หรือเปล่าวะ
ข้างๆ
กวางตุ้ง ต้นหมากใหญ่มันกวางตุ้งอะ อะไรลูก เหรอ อะไร เผ็ดสมคำล่ำลือ โครงไก่ก็แซ่บแซ่บเลยเนาะ ไม้ละ 10 บาท ไม้มันง่ายนะ กินกับส้มตำ โอ้ เข้ากันคัก
ปลูกเองบ่นี่ก็ได้
ซื้อแต่อันนี้ นอกนั้นผัก ซื้อผักเอง ซื้อแต่สลัดจ้ะ
แซ่บพี่น้อง ปลาแดกแซ่บ
แซ่บนัวเลยปลาแดกๆ
มันสิหอม
หอมกลิ่นปลาแดกอะไรพี่น้อง หอมนัวๆ เอาตัวนี้ไหมลูก เอาตัวนั้นไหมมาม่า เอาข้าวด้วยไหม
เข้ากันคักส้มตำ
ไปนั่งพัดลมปะ เข่ากับห้อนตำหุงกับเพชร ไฟแสงไม่อ่อนแล้ว ไปดูทำบุญไปลูกไป ไป แกงหน่อไม้กับเพชรเอ้ยฮ้อน
พอไป ที่ว่างมันบ่มี
พื้นที่หน่อย ตั้งโต๊ะกับเอียงๆนะพี่น้อง ไข่ทอด แล้วก็พัดเส้นเล็ก เหลือมาจากบ้านเจ หมังหุงกับพอบ้านไปส่งของเนาะ เขาตัดต้นทิม ฟรีหมังหุงก็ได้ วันนี้งบประมาณ20 บาทจ้ะพี่น้องถาดนี้
อืม
ขอบคุณปลาร้าอร่อยอร่อยจากพี่สาวสุดสวยเนาะ พี่แก้ว แล้วก็แม่ติ๋วเนาะจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ แซ่บอะไรพี่น้องจ้ะ ดูได้เบิดง่ายๆได้เนี่ยเต็มถาดเนาะหมกหุ่งลูกง่ายอยู่นี่ โล่งเลย
ลูกกลัวบ่เด้ ลูกแรกมันสุกได้หน่อยหนึ่ง
ตาจนบวมพี่น้องมันเผ็ด เผ็ดขึ้นตาจ้ะ ใครเป็นบ่เวลาเผ็ดแล้วตาบวม บ่อ้วนกับบ่ผอมแล้วจ้ะมันนี่สู้ตายจ้ะพี่น้อง กินไปให้ไปแซ่บได้สมดำ สำหรับคนมักกินเผ็ดหวะ ขันไพ่บ่มักกินเผ็ดกะ แซ่บไผแซ่บมันเนาะ มันก็ พี่น้องจ๋า เห็นปะ กล้องกับปุกโฟกัส <coughs> ที่อันลูกของคนกับไอ้จุดด่างดำเนี่ยเห็นชัดๆแท้ <laughs> เดี๋ยวรอยังบุษนมีเนาะ จุดด่างดำกับไอ้ จุดด่างดำน้อยๆนี่เห็นชัดๆแท้พี่น้องเอ้ย ป้าต่อเพชร เป็นไงจ๊ะ ไม่พูดไม่จาเลย
แซ่บ เผ็ด
ขยายกิจการแล้วพี่น้องให้พ่อบ้านมาเข้ากล้องด้วย จะได้เป็นยูทูบเบอร์ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกเนาะ ผ่านมา 2-3 เดือนแล้วยังไม่ได้สักบาทเลย โอ้พี่น้อง ไม่อยากจะพูดพูดแล้วร้องไห้
เผ็ดก็สู้ ปลาแดกมันแซ่บ
ทำไปเรื่อยๆด้วยพี่น้องเลย ไผยังบ่ผ่านกันไรเนาะ ผ่านมาแล้วก็ เฮ็ดคลิปลงเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะจ๊ะ ไปเรื่อยๆ ไม่หวังอะไรมากค่ะ ปีหนึ่งได้100 เหรียญก็เอา โอ้ย ภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองทำเนาะ ดูตาก่อน น้ำตาไหลแล้วตอนนี้ สู้บ่ไหว เอ้ย ถอย สู้บ่ถอยพี่น้อง ถอยบ่ได้แล้วเนี่ย
No, Mama.
เจ้า
No.
พอปะ คลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้เลยจ้ะพี่น้อง มันยาวแล้วเนาะ ขอบคุณ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า